วิทยุชุมชนในเวลานั้น ทำถึงประธานกทชในเวลานั้นคือพลเอกสุชาติพรหมประสิทธิ์ว่า วิทยุของเราเนี่ยเป็นวิทยุระดับชาติไม่สามารถจะลงทะเบียนแบบนั้นได้แต่เวลานี้กทชเนี่ยยังมาดูแลชั่วคราวเราก็ต้องการที่จะ คล้ายๆว่า อะไรอ่ะคือยอมรับในระเบียบแบบแผนอยู่ให้ความ นับให้ความเคารพในระเบียบอันนั้นอยู่จึงจึงลงทะเบียนด้วยแต่การลงทะเบียนไม่ใช่เป็นการลงทะเบียนในลักษณะที่เป็นวิทยุขนาดเล็กนะเป็นวิทยุระดับชาติเนี่ยหลวงตาท่านได้ทำหนังสือขึ้นสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองแล้วมติกทช โดยดร.นทีเป็นประธานวิทยุชุมชนดร.นทีเวลานั้นยังไม่ใช่กทชก็ ก็ รับว่าเออวิทยุเหล่านี้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นมีความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติเพราะฉะนั้นต้องให้ไปทำการศึกษา ทำการศึกษาซะก่อนรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนซะก่อน แล้วผลเป็นอย่างไรจึงเอามาเป็นแนวทางในการให้ใบอนุญาตแก่มูลนิธิเสียงธรรมนี่แหละก็ให้งบมาก็โอ้หลายสิบล้านจนกระทั่งกลายมาเป็นนี่แหละผลงานที่เอามาแสดงต่อสงฆ์วันนี้คือผลงานทางวิชาการการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะทั้งสี่ภาคสรุปออกมาเราก็เข้าใจว่าผ่านมาแล้ว สองถึงสาม ปีเนี่ยทางกสทช.ก็น่าจะ สานต่อแนวทางของกทช.ทั้งสองคณะนั้นซึ่งดร.นทีก็เป็นผู้อยู่ในคณะที่สองด้วยเป็นกทช.ในครั้งนั้นด้วยน่าจะสานต่อให้สำเร็จแล้วก็น่าจะได้รับใบอนุญาตในปีนี้แต่ปรากฏว่าดร.นทีทราบเรื่องมาหมดเลยกลับไม่ทำตามนั้นเลยแล้วก็มาออกกฎเกณฑ์ที่ตรงข้ามกับแนวทางที่ให้ศึกษามาคือเสียงงบประมาณทิ้งเปล่าเลยเงินเหล่านั้นก็เป็นเงินของรัฐของกสทช.ด้วยอย่างเงี้ยเป็นภาษีประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นทางเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนั้นก็ได้ทักท้วงว่าไม่เห็นด้วยนะกับประกาศฉบับนี้ ทั้งทั้งสงฆ์ก็ไปบอกแล้วขอบิณฑบาตเมื่อสิบสองสิงหาทั้งประชาชน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายชื่อก็แสดงอาการว่าแสดงเจตนาว่าคัดค้านอย่างเงี้ยทางกสทช.ก็น่าที่จะเออเอาไปพิจารณาก่อนหรือถามไถ่กันให้ถี่ถ้วนว่าท่านมีเหตุผลอย่างไรท่านทำมาอย่างไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่มีผลก็ยังเซ็นชื่อเลย ออกประกาศไปต่อหน้าต่อตาเราพยายามทุกอย่างแล้วทั้งคุยทั้งทั้งหนังสือทั้งคุยทั้งภายในเนี่ยติดต่อกันเจรจากันอย่างที่สุดแล้วดร.นทีก็ไม่ทำให้ ยังไปพูดทำให้คนเข้าใจผิดว่า พวกเราเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวจะเอาเงินมาช่วยชาติเหรอตั้งสิบสามตัน คนเห็นแก่ตัวจะยอมเสียเงินเพื่อจะมาสร้างทำไมไม่ได้มีโฆษณาแม้แต่บาทเดียวแม้แต่วินาทีเดียวตลอดสิบปีคือไม่ได้อะไรในทางวัตถุมีแต่ได้ธรรมะเข้าสู่หัวใจประชาชน อย่างนี้กลับมาพูดเหมือนกับว่าเห็นแก่ตัว แล้วก็กำลังพูดเมื่อคืนนี้ เอ็น บี ที ดร.นทีพูดว่า คนส่วนมากเห็นด้วย คนส่วนมากเห็นด้วย คนส่วนมากทำอะไร คนส่วนมากทำเนื้อเนื้อรายการเพลงทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพลงทั้งหมด กับของเราทำธรรมะเนี่ยมีอยู่ในสังคมแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาคลื่นทั้งประเทศ ทำไมจึงเอาความมากมาลบเลือนความสำคัญ ความมากก็คือธนบัตร ธนบัตรปลอม หรือธนบัตรที่มีค่าไม่มาก ค่าเงินที่ต่ำ กับธนบัตรแท้ คือหลวงตามักจะเปรียบเทียบแบบนี้ ธนบัตรปลอมเนี่ยจะเยอะแค่ไหนก็ตามสู้ธนบัตรแท้ใบเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิทยุจะเยอะแค่ไหนก็ช่าง ไม่ใช่สิ่งที่ดร.นทีจะมาพูด สิ่งวัดวิทยุที่ทำประโยชน์ ด้วยความเสียสละไม่มีโฆษณา และเป็นประโยชน์แก่คนทั้งหลายทั้ง ส่งเสริมความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ควรจะได้รับการส่งเสริม เพราะฉะนั้นคำพูดที่ดร.นทีพูดว่าวิทยุมีมากเนี่ยจะเอามาเป็นประมาณไม่ได้ต้องดูคุณค่าด้วย แล้วคุณค่าตรงนี้ก็สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายคือรัฐธรรมนูญ ประกาศกสทชเนี่ยเป็นแค่ความคิดของคนห้าคนสิบเอ็ดคน แล้วก็รับฟังความเห็นคนก็ค้านหมดเนี่ยคนที่ค้านก็เป็นคนที่มีความสำคัญด้วย คือพระด้วยกันเนี่ยค้านกันทั้งนั้น เนี่ยไม่ใช่แต่เพียงเรานะมูลนิธิเสียงธรรมวัดสังฆทาน เครือข่ายสำนักพุทธ เครือข่ายมหาเถรสมาคม ท่านก็เห็นว่าการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยเป็นคุณแก่คนไทยทั้งหลาย แล้วทำไมจึงต้องมาบีบ ในขณะที่คลื่นรายเดิม สามร้อยสิบสี่ สถานีกำลังส่งหมื่นได้หมดเลย มันก็เลยเกิดการเลือกปฏิบัติ กลุ่มหนึ่งให้ใหญ่ได้ อีกกลุ่มหนึ่งเล็กบีบให้เล็ก อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง จึงเป็นเหตุเราก็ทักท้วงมาแล้วมาเล่า ถึงที่สุดแล้วก็เลยคิดว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายคิดว่าไง สงฆ์เห็นว่าไงก็ต้องมาประชุมกัน สงฆ์ก็เห็นเป็นเอกฉันท์ ไม่มีองค์ใดองค์หนึ่งยกมือขึ้นมาท่ามกลางสงฆ์ผมไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ไม่มี เป็นเอกฉันท์ว่าควรที่จะใช้สามมาตราข้อนี้
พอพอหลังจาก